สวัสดีครับ กัปตันเจมส์ bar8นะครับ หรือว่ารุ่นที่ แปด นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ แล้วครับ ก็ความรู้สึกตอนเป็นกัปตันเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นก็รู้สึกตกใจรู้สึกช็อกแบบเอ้ยเราได้เป็นกัปตัน เพราะว่าเราอะดูกัปตันมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งตั้งแต่รุ่นพี่อาตูครับ ตอนนั้นเขายังไม่เรียกว่ากัปตันด้วยซ้ำครับ ก็รู้สึก ภูมิใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้แบบมาเป็นส่วนหนึ่งกับรายการนี้ครับแล้วก็รู้สึกดีมากเพราะว่าแบบได้รับมิตรภาพดีๆจากทุกคนนะครับ ก็กดดันไหมตอนที่เป็นกัปตันก็ยอมรับจริงๆว่ากดดันมาก คือตอนแรกเราอาจอาจจะยังแบบไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอสักพักหนึ่งอะรู้สึกกดดัน จากจากหลายๆสิ่งหลายอย่างจากเพื่อนๆจากครอบครัวจากโรงเรียน จริงๆแล้วเขาไม่ได้คาดหวังในตัวเราแต่คือเราเป็นคนที่แบบคิดมาก มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองเกินไปครับก็อาจจะเป็นข้อเสียของเราแต่ว่า มันก็มีข้อดีครับตอนที่เราเป็นกัปตันอะคือ ความกดดันนั้นน่ะมันทำให้เราอะกระตุ้นให้เราอะตั้งใจเรียนมากขึ้น เราขยันอ่านหนังสือมากขึ้น มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเราขยันต่างๆอะครับมันขยันมันมันผลักดันให้เราเป็นคนที่ขยันมากขึ้นก็เป็นข้อดีครับแล้วก็เป็นกัปตันเนี่ยเราก็จะได้มิตรภาพจากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆจากกัปตัน อีกสามคนก็คือกัปตันแบงค์กัปตันมินกัปตันกรีนนะครับ รวมถึงพี่ๆทีมงานทุกๆคนที่ให้ครับให้ให้คำปรึกษากับเรานะครับหรือจะเป็นเพื่อนๆที่แบบเราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแบบส่งข้อความมาขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเราก็แบบรู้สึกดีอะเราเป็นแบบ inspiration ให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับก็รู้สึกดีรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้น้องมาสมัครเป็นกัปตันรุ่นที่สิบสองนะครับก็สามารถสมัครได้ที่หน้าเว็บนะครับเด็กดีเลยเด็กดี R เด็กดี TCAS Reality นะครับหรือว่าจะสมัครได้ลิงก์ได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ มาสมัครกันเยอะนะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับบ๊ายบาย